สวัสดีค่ะ พบกับ Bee Easy อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่เราจะมาถักกระเป๋าอีกหนึ่งใบนะคะ ซึ่งถักมาจากอีกหนึ่งลายโครเชต์ด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายถักจริงๆไม่ยากนะคะ ไม่ซับซ้อน เราจะถักออกมาเป็นชิ้นเดียวแล้วเรานำมาเย็บด้านข้างนะคะ แล้วก็ติดกระดุม อันนี้เราติดกระดุมแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะใส่ซิปด้วยนะคะ เย็บซิปติดไปด้วยด้าน ด้านในตรงนี้นะคะ แล้วก็ติดกระดุม เราก็จะได้กระเป๋า แบบเก๋ๆออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าหนึ่งใบนะคะ ซึ่งเราก่อนอื่นเราจะต้องถักเป็นชิ้นแบบนี้ออกมาก่อนนะคะ ซึ่งเราจะได้ชิ้น ชิ้นนี้ออกมาเสร็จแล้วเราก็จะนำมาพับ แล้วก็เย็บด้านข้างติดกัน เสร็จแล้วเราก็เย็บกระดุม แล้วก็แปะออกมาแบบนี้ เราก็จะได้กระเป๋าแบบง่ายๆ น่ารักน่ารักเก๋ๆแบบนี้นะคะ ไว้ใช้งานนะคะ สำหรับวิธีการถักนี้นะคะ สองด้านนี้จะไม่เหมือนกัน จะคล้ายๆกันนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าด้านนี้นะคะ ด้านนี้มันจะ มันจะเป็นชั้นชั้นชั้นแบบนี้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งมันจะคล้ายๆเหมือนเป็นร่องสองข้างนะคะ มันจะมีส่วนนูนขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งเราสามารถใช้ได้ทั้งสองหน้าเลยนะคะ ว่าใครอยากจะได้ลายไหนด้านไหนนะคะ เราก็สามารถเย็บด้านนั้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการถักให้ดูนะคะ สำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะ เราถักขึ้นต้นทั้งหมด สี่สิบ โซ่นะคะ แล้วก็เย็บรอบนี่อีกครั้งหนึ่ง เย็บ เย็บ ด้านรอบนี้เราจะถักเป็น เป็น เป็นแถวสุดท้าย ไม่ได้เย็บรอบขอโทษค่ะ แต่ตรงนี้เราจะถัก X เข้ามานะคะ เพื่อเก็บความเรียบร้อยให้สวยงามแบบนี้นะคะ เราจะถัก X เข้ามาประมาณ สองแถว สองถึงสาม แถวนะคะ แต่กระเป๋าใบนี้นะคะ ส่วนใบนี้เนี่ย เราจะถักตรงนี้หนานิดนึงนะคะ หลายแถวนิดนึงประมาณ เจ็ดถึงแปด แถว เพราะฉะนั้น ส่วนของโซ่ตรงนี้นะคะ ส่วนของตัวกระเป๋าตรงนี้เราจะถักโซ่ทั้งหมด สามสิบ ครั้งนะคะ อันนี้แล้วแต่ความต้องการใช้งานใบใหญ่ใบเล็กของแต่ละท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการถักให้ดูนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้เราจะใช้ไหมสีนี้นะคะเราจะใช้เบอร์ห้านะคะ โครเชต์เบอร์ห้า เราจะสาธิตประมาณห้าโซ่ด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวบอกก่อนนิดนึงว่าตรงส่วนโค้งตรงนี้นะคะ เราจะเพิ่มทุกๆครั้งที่เรามาถึงตรงนี้นะคะ อย่างแถวแรกนี้นะคะ เราจะทำ สาม เอ็กซ์ ด้วยกันในหนึ่งช่อง แถวถัดไปก็จะเป็น ช่องละสองครั้งก็คือ สาม V นะคะ ตรงนี้แถวถัดไปนะคะ ก็จะเป็น X V ในแต่ละช่องนะคะ สามช่อง ซึ่งมันก็จะขยายเพิ่มความกว้างขึ้น กว้างขึ้นแบบนี้นะคะ มันก็จะจะสังเกตเห็นได้ว่าส่วนนี้นะคะ ที่เป็นมุมนี้คือส่วนที่เราเพิ่มขนาดเข้าไปนะคะ อีก หนึ่ง x นะคะ เราจะเพิ่มเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็จะได้ส่วนโค้งแบบนี้นะคะ วิธีการถักนะคะ ก่อนอื่นเราก็ถักโซ่ก่อน นี้เราจะถักทั้งหมด ห้า โซ่ด้วยกันนะคะ เราจะสาธิตวิธีการถักให้ดูเฉยๆนะคะ เมื่อเราถักโซ่ได้แล้วนะคะ ตามจำนวนที่เราต้องการ เราก็ขึ้นโซ่หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับ เราก็ถัก x ในแต่ละช่องนะคะ อันนี้เราก็จะถักไปทั้งหมด สี่ เอ็กซ์ ก่อน เพื่อที่จะมาถึงช่องสุดท้าย ช่องสุดท้ายเราจะถัก W ก็คือ สาม เอ็กซ์ ในหนึ่งช่องนะคะ นี่นะคะ เราถัก สี่ เอ็กซ์ แล้ว เราก็ถักช่องสุดท้าย สามครั้งด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ไปแล้วก็พลิกมา แล้วก็ถัก สี่ เอ็กซ์ นะคะ ถัก ถัก อีกฝั่งหนึ่งนะคะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ เราจะได้ออกมารูปแบบนี้นะคะ เราสามารถดึงให้ชิดกันได้อย่างนี้นะคะ ตรงส่วนของทางส่วนของโค้งตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ออกมาในรูปแบบนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าเราจะถักมาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพลิกกลับแล้วเราก็จะถักกลับมาแบบนี้นะคะ ถักกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ เราจะไม่ถักวนเป็น เป็นก้นหอยนะคะ ส่วนนี้เราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ จำนวน ต่อไปเราก็ถักโซ่หนึ่งครั้งนะคะ แล้วเราก็พลิกกลับนะคะ จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะคะ มันก็จะมีช่องที่เราสามารถแทงลงไปได้ ในแต่ละช่องนั้นนะคะ เมื่อเรานำเฉียงมาแบบนี้ มันจะมีสองเส้นด้วยกัน ก็คือเส้นนี้กับเส้นนี้นะคะ เห็นไหมคะ เส้นนี้กับเส้นนี้นะคะ วิธีการถักของเราตรงนี้ก็คือ เราจะพลิกกลับอีกก่อนนะคะ เราจะไม่ถักแทงลงไปแบบนี้นะคะ และเราจะไม่ถักหนึ่งเส้นตรงนี้นะคะ เราจะเอาเข็มย้อนมาถักตรงนี้นะคะ ถักหนึ่งเส้นที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เราก็ดึงขึ้นมา แล้วก็ถัก X แบบนี้นะคะ แล้วก็ถักข้างล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา ถัก X แบบนี้นะคะ อันนี้เราก็ถัก มาแบบนี้นะคะ อันนี้เราถักมาสี่ครั้งแล้ว เราก็จะถึงตรงส่วนโค้ง ส่วนโค้งก็คือการถักสองครั้งนะคะ ในแต่ละช่องในสามช่องนี้ตรงส่วนโค้งนะคะ ก็คือนี่หนึ่งครั้ง สองครั้งแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ ทำเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นส่วนโค้งตรงนี้จะสังเกตเห็นว่าเราเพิ่มจำนวนแล้วนะคะ เพิ่มจำนวนเป็นช่องละสองครั้งแล้วมันก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ ขยายขึ้นกว้างขึ้น แล้วก็มาถึงส่วนโค้งเราก็จะทำแบบนี้ทุกครั้งนะคะ ต่อไปอันนี้เราก็ถักลงไปข้างล่างให้ถึง ช่องที่หนึ่งนะคะ ให้ถึงช่องที่เราขึ้นต้น นี่นะคะ เราก็จะได้ออกมาในรูปแบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ถักสลับสีกัน เราถักแบบนี้นะคะ สลับสีกัน เดี๋ยวเราจะสลับสีให้ดู นี่นะคะ อย่างที่บอกว่าเราจะถักพลิกกลับไปกลับมานะคะ แล้วก็ขึ้นต้นด้วยโซ่หนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับแบบนี้นะคะ เราก็ถักเหมือนเดิมค่ะ แทงลงในช่อง ช่องข้างล่างตรงนี้นะคะ เราจะแทงลงไปในช่องข้างล่างแบบนี้ เมื่อมาถึงส่วนโค้งก็เหมือนเดิมนะคะ เมื่อกี้ส่วนโค้งครั้งที่หนึ่งเราเพิ่มขึ้นไปแล้ว เราจะเพิ่มทุกๆแถวคือประมาณ สามเอ็กซ์ ด้วยกัน เพราะฉะนั้นแถวที่หนึ่งคือ สามเอ็กซ์ แถวที่สองคือ สามวี แถวที่สาม แถวถัดไปก็คือ x แล้วก็ v นะคะ นี่ก็คือ x เสร็จแล้วเราก็ถัก v v ก็คือสองครั้งด้วยกันในหนึ่งช่อง x v x v x v สามครั้งด้วยกันนะคะ นะคะ นะคะ แบบนี้ไหม เดี๋ยวนะคะ ไหมหมด เราก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้ เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นชั้นแล้วนะคะ ด้านนี้ก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ เดี๋ยวถักไปถักไปนะคะ เราก็จะได้ รูปแบบนี้ออกมานะคะ เราจะถัก ถัก ไปเรื่อยๆจนครบตามจำนวนสี ตามจำนวนแถว ตามจำนวน ความกว้าง ความยาวที่เราต้องการนะคะ ที่เรากำหนด แต่วิธีการถักก็คือจะเป็นการถักแบบนี้นะคะ ถักแบบนี้ทุกๆแถวนะคะ เมื่อถักเสร็จกลับมาด้านนี้แล้ว เราก็โซ่หนึ่งครั้ง เราก็พลิกกลับ แล้วก็ถักกลับมาด้านนี้นะคะ มาถึงจุดมุมนี้นะคะ เราจะไม่ถักวนทั้งหมด เราจะถักไปแค่ถึงตรงปลายนะคะ แล้วก็พลิกกลับไปกลับมา เราก็จะได้ออกมาเป็น เป็น รูปแบบนี้นะคะ เป็นแผ่นถักแบบนี้ลายนี้นะคะ แต่สีก็แล้วแต่ทุกคนจะเลือกนะคะ ว่าใครชอบสีไหน นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ